สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ เสร็จไปแล้วครับหนึ่งเมนูครับเป็นแกงเห็ดเผาะนะครับแล้วก็เมนูที่สองผมเตรียมข้าวฟ่างมาแล้วก็จะมาทำเปียกข้าวฟ่างกับนี่ฤดูนี้มีลิ้นจี่ก็เลยจะใส่ลิ้นจี่แทนลำไยครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมเอาน้ำมะพร้าวอ่อนกับเนื้อมะพร้าวอ่อนประมาณหนึ่งลิตรอันนี้หนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็ผมมีน้ำตาลเตรียมไว้ถ้วยหนึ่งก่อนเดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะหวานขนาดไหนแล้วผมก็จะมีน้ำสีใบเตยคือเอาใบเตยคั้นกับน้ำส่วนใบเตยอันนี้ผมก็จะเอามาที่จะ เด็ดแบบนี้ล้างซะหน่อยแล้วก็ ใส่ลงไปใน นี่ครับ มะพร้าวอ่อนน้ำมะพร้าวอ่อนของเราตรงนี้ครับส่วนข้าวฟ่าง เราต้องล้างน้ำก่อนครับท่านผู้ชมครับ เวลาล้างข้าวฟ่างท่านผู้ชมก็ล้างแบบ ใจเย็นๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นช่วงข้าวฟ่างที่เขาสกปรกอาจจะมีเม็ดกรวดเม็ดทรายอยู่ก็ดูให้ดีนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีเปลือกเขาก็ล้างเปลือกออกให้หมดนะครับ และสีเหลืองที่เขาย้อมมาก็เอาออกให้หมดครับข้าวฟ่างเวลาเก็บนานๆอาจจะมีเหม็นสาบท่านผู้ชมก็ต้องล้างให้สะอาดสะอ้านอย่างนี้ครับหลายๆน้ำเลย ผมล้างหลายน้ำเลยนะครับท่านผู้ชมครับมั่นใจว่ากลิ่นสาบของเขาออกไปหมดเรียบร้อย แล้วก็จะ ผมก็จะเอาข้าวฟ่างกอง ลงต้มในน้ำเดือดครับท่านผู้ชมครับ เราก็ต้มให้ข้าวฟ่างสุกนะครับท่านผู้ชมครับในระหว่างเดียวกันเนี่ยเราก็จะ ตั้งน้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวของเราให้เดือดเหมือนกันครับรอไว้เพื่อที่จะปรุงน้ำตาลครับท่านผู้ชมครับเวลาเรามีเขาบอกข้าวฟ่างจะมีทรายเนี่ยเราก็ล้างหลายๆน้ำท่านผู้ชมนะครับล้างหลายๆน้ำแล้วก็ดูด้วยความละเอียดแล้วครับว่าเขามีเม็ดทรายที่ใหญ่กว่าเม็ดข้าวฟ่างหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเวลากระเทาะข้าวฟ่างก็น่าจะมีทรายเนี่ยปนลงมาบ้างนะครับดังนั้นก็ท่านผู้ชมก็ดูเอาแล้วก็สังเกตเอานะครับว่า เวลาเราล้างกับภาชนะเนี่ยไอ้ข้าวฟ่างมันจะไม่มีเสียงหรอกครับล้างก็นุ่มๆไปแต่ว่าถ้ามีเม็ดกรวดเม็ดทรายมันก็จะติดแล้วก็ดังหน่อยก็สังเกตดูครับเดี๋ยวเราต้มแบบนี้รอให้เขาสุกหน่อย เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่เราเริ่มที่จะเห็นข้าวฟ่างเขาพองน้ำแล้วก็สุกแล้วก็ไม่ต้องสุกจนเละมากนะครับเราก็เดี๋ยวจะมีโอกาสที่จะไปสุกบนน้ำมะพร้าวด้วยเหมือนกันดังนั้นอันนี้ได้แล้วเราก็จะยกลงครับ แล้วผมอยากจะล้างน้ำสักรอบหนึ่งครับ ล้างน้ำสักรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเอาแป้งตัวเขาออกเพื่อให้กลิ่นเขาจะได้ออกไปกับน้ำที่เราล้างรอบแรกนี่ครับ เอาละครับ เราก็ใส่ลงไป แต่ท่านผู้ชมครับเวลาเราทำแบบนี้เนี่ยถ้าต้มแล้วตัวข้าวฟ่างเขาไม่ชุ่มน้ำมากเนี่ยเขาก็จะไปอืดน้ำในนี้อีกครั้งหนึ่งผมก็ชิมอีกรอบหนึ่ง อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะให้เขาสุกตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่มั่นใจว่าตรงนู้นจะสุกแล้วกรุบๆมากเราก็มาสุกตรงนี้ได้ก่อนที่ใส่น้ำตาลครับระหว่างเดียวกันผมก็จะมีหัวกะทิต้มสุกรออยู่ตรงนี้แล้ว แล้วผมก็มีเกลือหน่อยครับผสมรวมกันลงไปในนี้เพราะว่าเราจะเอากะทิที่ใส่เกลือเอามาไว้โรยหน้าข้าวฟ่างกันท่านผู้ชมครับ เดือดอีกรอบหนึ่งครับผมใส่ น้ำตาล ทีนี้เวลาใส่น้ำตาลเนี่ยผมเตรียมไว้ตรงนี้ถ้วยหนึ่งนะครับกับน้ำหนึ่งลิตรแต่ว่าท่านผู้ชมลองดูก่อนนะครับว่าเพราะน้ำมะพร้าวอ่อนมันหวานขนาดไหนครับ ชิมอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วระหว่างที่รอเราก็จะมาดูลิ้นจี่กันครับ มาดูที โอเค เราก็เพิ่มแป้งมันลงไปในข้าวฟ่างของเราหน่อยครับท่านผู้ชมครับเพื่อให้เขาเหนียวตัวขึ้น เวลาใส่ท่านผู้ชมก็ใส่ตอนที่เขายังไม่เดือดพล่านนะครับพอดีเลยเดี๋ยวเดือดก็ใช้ได้นะครับผมว่าเอาละมาดูนี้กันต่อ เดือดแล้วปิดไฟไว้ก่อนทีนี้ท่านผู้ชมครับผมมีสีเขียวเนี่ยรอไว้อยู่แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้เป็นสีเขียวอย่าไปใส่พวดลงไปในนี้นะเพราะถ้าใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยสีเขียวมันเขียวแป๊บเดียวเพราะมีความร้อนมันจะระอุแป๊บเดียวสีเขียวเปลี่ยนสีครับเป็นสีตายนึ่งเพราะนั้นเวลาจะใช้เนี่ยตักออกมาแล้วก็อย่างสมมติเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราลองดู ใส่สีเขียวอย่างนี้ลงไป แล้วเราก็ใส่นี่ อย่างนี้ก็จะเป็นสีเขียวๆแต่ว่าถ้ามันแป๊บเดียวมันก็จะเปลี่ยนสีต้องระวังอันนี้ต้องไม่ร้อนจัดเอาได้แล้ว นี่ เราก็จะมีกะทิราดหน้าโอเค ใช้ได้เหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยวเราประกอบสุดท้ายเรียบร้อยอันนี้ทำให้ดูสองแบบนะครับแบบนี้เป็นสีเขียวถ้าแบบธรรมดาก็ได้กลิ่นอยู่แล้วเราก็ใส่ตัวข้าวฟ่างลงไป พร้อมกับเนื้อมะพร้าวอ่อนครับท่านผู้ชมครับที่เราต้มเอาไว้กะทินี่หัวกะทิเลยนะครับท่านผู้ชมครับหัวกะทิเลย แล้วก็ลิ้นจี่ล่ะครับที่เราแกะไว้เมื่อกี้ โอ้โห เราก็จะได้ความหวานจากลิ้นจี่ด้วยนะครับท่านผู้ชมหวานหอมเสร็จแล้วใบเตยท่านผู้ชมแต่อันนี้ที่เป็นสีเขียวท่านผู้ชมครับใส่ลงไปนี้ กะทิเราอยู่นี่ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชิมกันครับเป็นเปียกข้าวฟ่างครับกับลิ้นจี่ครับ เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมครับข้าวฟ่างเปียกกับลิ้นจี่จริงๆแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เป็นช่วงหน้าลิ้นจี่ครับเลยเอาลิ้นจี่มาใส่แต่ถึงหน้าลำไยก็เอาลำไยมาใส่ก็เรียกว่าใช้ด้วยกันได้และเปียกลำไยก็อร่อยเหมือนกันนะครับเพราะเนื้อลำไยจะแข็งกว่าตัวเนื้อลิ้นจี่เอาละเดี๋ยวผมต้องชิมซะหน่อยครับ อืม หอมลิ้นจี่จนไม่อยากจะกลืนมันเลยหอมกลุ่นเลยครับแล้วก็เรามีกลิ่นใบเตยที่เราต้มกับน้ำมะพร้าวอ่อนและน้ำมะพร้าวอ่อนท่านผู้ชมครับก็จะมีรสชาติที่ไม่ใช่น้ำเปล่าที่เราต้มลงไปนะมันจะเป็นน้ำที่มีน้ำตาลอยู่แล้วแล้วก็หอมอยู่แล้วระหว่างเดียวกันผมก็มีใบเตยเนี่ยใส่ลงไปด้วยหอมกลมกล่อมทีเดียวครับแต่ว่าเมนูนี้ก็หาซื้อยากนะครับข้าวฟ่างเดินไปหาซื้อเนี่ยเขาจะมีสองแบบท่านผู้ชมครับเป็นข้าวฟ่างที่เลี้ยงนกเลี้ยงนกจะใหญ่หน่อยนะครับแต่ข้าวฟ่างที่มาทำเปียกข้าวฟ่างแบบนี้เม็ดจะละเอียดละเอียดละเอียดครับและสีเหลืองๆหน่อยเราเอามาล้างแบบเมื่อกี้ที่ผมทำให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูโบราณเหมือนกันที่นำมาฝากท่านผู้ชมวันนี้ครับเสาร์หน้าครับยอดเชฟไทยก็นำเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับตอน เก้าโมงยี่สิบนะครับทางช่องห้าท่านผู้ชมครับเสาร์นี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันเสาร์หน้านะครับสวัสดีครับ